สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้วันอาทิตย์วันที่ 23 มี.ค. 2025 เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 ในเทศกาลมหาพรต นำเอาบทอ่านจากคำบรรยายพระสาร นักบุญยอห์นโดยนักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับหัวข้อบอกหญิงชาวซามาเรียเดินมาตักน้ำเราเข้าใจตรงนี้ทันทีนะครับ หญิงคนหนึ่งเดินมานางเป็นรูปแบบของพระศาสนจักรนางยังไม่ได้เป็นผู้ชอบธรรมแต่นางจวนจะเป็นผู้ชอบธรรมแล้วความชอบธรรมของนางเกิดจากการสนทนาเวลาที่นางเดินมานางยังโง่ นางมาพบพระคริสต์เจ้าและพระองค์เริ่มสนทนากับนางจงดูเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นดูซิว่าทำไมหญิงชาวซามาเรียจึงเดินมาตักน้ำชาวซามาเรียไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชาวยิวเขาเป็นคนต่างชาติจากพฤติการที่นางมาจากต่างชาตินางจึงมีส่วนความหมายที่เป็นนัยยะว่านางนั้นเป็นรูปแบบของพระศาสนจักรพระศาสนจักรนั้นต้องมาจากคนต่างศาสนาจากเชื้อชาติที่แตกต่างจากชาวยิวเราต้องรู้จักด้วยตัวของเราเองในถ้อยคำของนางและในตัวนางและจงขอบคุณพระเป็นเจ้าพร้อมกับนางนางเป็นรูปแบบไม่ใช่เป็นความจริงนางเป็นเงาของความจริงส่วนความจริงนั้นจะเป็นมาในภายหลังนางพบความเชื่อในพระคริสต์เจ้าพระองค์ได้ทรงใช้นางเป็นรูปแบบเพื่อตรัสสอนถึงสิ่งที่จะเป็นมาฉะนั้นการที่นางเดินมาตักน้ำเป็นการเดินมาตักน้ำอย่างธรรมดาของชายและหญิงทั่วไปพระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า ขอน้ำดื่มบ้างส่วนพวกสาวกกำลังเข้าไปซื้ออาหารในเมืองหญิงชาวซามาเรียตอบพระองค์ว่าท่านเป็นชาวยิวไฉนจึงมาขอน้ำดื่มจากข้าพเจ้าซึ่งเป็นชาวซามาเรียหรือเหตุว่าชาวยิวต้องไม่เกี่ยวข้องกับชาวซามาเรียชาวซามาเรียเป็นคนต่างชาติชาวยิวไม่ยอมใช้ภาชนะที่ชาวซามาเรียใช้หญิงชาวซามาเรีย ถือถังตักน้ำมาด้วยนางพิศวงมากที่ชาวยิวคนนี้กล้าขอน้ำดื่มจากนางเป็นสิ่งที่ชาวยิวไม่กล้าทำเลยแต่คนที่ขอน้ำดื่มจากนาง นี้กำลังประหายความเชื่อของนางเดี๋ยวนี้จงฟังและรู้ว่าคนที่ขอน้ำดื่มนั้นเป็นใครพระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าถ้าเธอรู้ว่าพระเจ้าจะประทานอะไรให้บ้างและรู้ว่าใคร ที่เป็นคนพูดว่าขอน้ำดื่มบ้างเธอจะกลับเป็นฝ่ายขอและผู้นั้นจะให้น้ำหล่อเลี้ยงชีวิตแก่เธอพระองค์ทรงขอน้ำดื่มและทรงเป็นสัญญา และทรงสัญญาจะประทานน้ำดื่มให้พระองค์กำลังต้องการเหมือนคนหนึ่งที่หวังจะได้รับแม้พระองค์เป็นเศรษฐีเหมือนคนหนึ่งกำลังระงับความกระหายของคนอื่นพระองค์ตรัสว่าถ้าท่านรู้จักพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าจะพระคุณของพระเจ้าเป็นพระจิตเจ้าพระองค์จะทรงใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือเมื่อพระองค์ทรงสนทนากับหญิงชาวซามาเรียและทีละเล็กทีละน้อยพระองค์ก็ทรงเข้าถึงจิตใจของนางพระองค์ทรงสอนนางแล้วหรืออะไรจะราบรื่นและน่ารักเท่ากับการใช้กำลังใจการให้กำลังใจที่พระองค์ประทานให้ถ้าเธอรู้ว่าพระเจ้าจะประทานอะไรให้บ้างแล้วและรู้ว่าใครที่เป็นคนพูดว่าขอน้ำดื่มบ้างเธอจะกลับเป็นฝ่ายขอและผู้นั้นจะให้น้ำหล่อเลี้ยงชีวิตแก่เธอน้ำอะไรซึ่งพระองค์ประทานให้ถ้าไม่ใช่น้ำที่กล่าวถึงพระคัมภีร์ว่าในพระองค์มีลำธารแห่งชีวิตผู้ที่ดื่มจนเต็มอิ่มจากน้ำที่อุดมสมบูรณ์ในพระนิเวศของพระองค์จะรู้สึกกระหายได้อย่างไรพระองค์ได้ทรงสัญญาพระจิตเจ้าได้ในความสมบูรณ์อย่างพึงพอใจนางยังไม่เข้าใจนางเข้าใจความหมายผิดไปนางตอบอย่างไรหญิงตอบว่าท่านคะขอน้ำที่ว่านั้นให้ดิฉันดื่มบ้างแล้วดิฉันจะได้ไม่กระหายอีกจะได้ไม่ต้องมาตักน้ำที่บ่อนี้ความต้องการบังคับให้นางทำงานนี้ความอ่อนแอทำให้นางเกียจคร้านต่องานนี้หากนางเพียงแต่ใกล้ชิด พระวาจาว่าจงมาหาเราเถิดท่านทั้งหลายที่ตรากตรำลำบากแบกภาระหนัก และเราจะบรรเทาท่าน พระเยซูเจ้าได้ตรัสเช่นนี้กับนางเพื่อให้การงานของนางนั้นอวสานลงแต่นางยังไม่สามารถจะเข้าใจได้ครับก็เป็นสิ่งที่นักบุญออกุสตินนำเรื่องหญิงชาวซามาเรีย กับพระเยซูเจ้านั้นเป็นแบบอย่างเป็นรูปแบบ ของพระศาสนจักรในโลกนี้ ที่พระศาสนจักรนั้นก็ประกอบด้วยบุคคลต่างๆมากมายทั่วทุกมุมโลกทุกประเทศทุกชาติทุกภาษาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็รวมกันใครก็ตามที่มาพบประสบแล้วก็รู้จักพระเยซูเจ้ารู้จักความรักของพระองค์เขาก็มาเป็นหนึ่งเดียวในพระศาสนจักรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนจักรเพราะฉะนั้นหญิงชาวซามาเรียจึงเป็นรูปแบบของพระศาสนจักรด้วยเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนจักร ในที่ความหมายที่เราเข้าใจกันอย่างนั้นตามที่ท่านนักบุญออกุสตินได้บอกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันที่เราดำเนินไปเนี่ยจึงต้องดำเนินไปอย่างดีไม่ใช่เราบอกดีแล้วฉันเป็นคริสตชนแล้วเพราะฉะนั้นฉันก็เจริญชีวิตของฉันเป็นคริสตชนฉันไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สนทนาวิสาสะไม่ใช่นะเราต้องเจริญชีวิตอยู่กับเพื่อนพี่น้อง ในโลกนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนับถือศาสนาไหนเจริญชีวิตอย่างดี เจริญชีวิตอย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นแบบอย่างคุณธรรมความดีที่จะให้ผู้อื่นได้เห็น เพราะสิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดนั้นมาจากพระเป็นเจ้าและเมื่อคนอื่นเห็นสิ่งที่เราทำอย่างนั้นแล้วเขาจะรู้จักพระเป็นเจ้ารู้จักความรักและรู้จักพระเมตตาของพระองค์เช่นเดียวกันนะครับนั้นเป็นหน้าที่ของเราไงที่บอกว่าเราทุกคนนั้นต้องมีหน้าที่ของการเป็นประกาศกของการเป็นผู้ประกาศของการเป็นผู้เทศสอนของการเป็นผู้ที่ต้องนำเอาพระเยซูเจ้านั้นไปให้คนอื่นรู้จักไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ท่านนั้นแต่ว่าสำคัญด้วยกิจการอยู่ในสังคมอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในท่ามกลางพี่น้องต่างความเชื่อเนี่ยเราต้องประพฤติตนอย่างดีและเป็นแบบอย่างไม่ใช่ว่าเก่งไม่ได้เกเรทำผิดนู่นคิดร้ายทุจริตอะไรต่างๆเหล่านี้ทำผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ ใครก็จะไม่รู้จักพระเป็นเจ้าถ้าเราทำเนี่ยแต่ตรงข้ามถ้าเราทำดีมีคุณธรรมมีความรักมีเมตตาช่วยเหลือคนอื่นอะไรต่างๆทุกคนเห็นนะเห็นแล้วเมื่อเห็นแล้วเขาจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนดีเมื่อเป็นคนดีปั๊บก็จะรู้ว่าทำไม สาเหตุเพราะเราประพฤติปฏิบัติตามจิตอารมณ์ของพระเป็นเจ้าของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด